สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้า มา เลาะยืนอยู่ตาม เนาะเข้ามากรุงเทพแล้วเด้ เนาะ ถือว่าตอนบ่ายๆจากรับประทานอาหารแล้ว ขอ ให้ เนาะ เดินทางมาเลาะแถว สุขุมวิทนี่แหละท่านผู้ชม สุขุมวิทนี่มันเป็น เทอร์มินอลเนาะ21ก็เฮ็ด ก็ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ว่า ยาม เนาะภาษาไทยเพิ่นก็ว่า อันสงกรานต์เนาะ แต่ว่าลาวเราก็ถือว่าแม่น วันปีใหม่ลาวเนาะ เพิ่นเริ่มแต่วันที่13 14 15เนาะลาวเรานี่อาจจะ เริ่มวันที่14 15 16เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะก็ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เนี่ยมานำกันนี่เนาะ นี่ ถือว่า ทัศนียภาพของ เนาะกรุงเทพมหานครห้างเทอร์มินอล21เทอร์มินอล21 21นี่ก็ถือว่าเป็น ห้างที่ว่าเก่าแก่มาโดนแล้วเนาะ
Sorry, sorry.
แก่มาโดนแล้ว ก็ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนี่แหละ เบิ่งว่า นี่แม่นเพิ่น ขายเครื่อง ขายเครื่องสงกรานต์ Festival 12 หา 20 เมษายน 2565เนาะเทิงขึ้นไปแล้วแม่น คันไดเลื่อนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบให้มันสูงๆคือกับเรา เลื่อนขึ้น เนาะคือกับเราเลื่อนขึ้น ยนต์นี่แหละเนาะท่านผู้ชมเด้อเห็นบ่ ไปนี่เนาะ นี่ อ๋อเบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมนี่แหละเป็น ทิวทัศน์อันหนึ่งของเทอร์มินอล21อยู่ กรุงเทพมหานครเด้อท่านผู้ชมเด้อ อยู่พัทยามันจะใหญ่กว่านี้เนาะ อยู่เทอร์มินอลมัน จะแคบได้น้อยหนึ่ง อันนี้แม่นบรรยากาศที่ว่า เพิ่นขายเครื่องแบบ วันสงกรานต์เนาะ สิพาไปเบิ่งน้อยหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ พาเบิ่งน้อยหนึ่ง เนี่ย มาเบิ่งน้อยหนึงเพิ่นขายหยังแด่ ขนมไทยข้าวโคกเนาะนี่ ถือว่าเป็นข้าวโคกคนเอิ้นว่า ข้าวแตนน้ำแตงโมเนาะภาษาลาวเป็นข้าวโคก เนาะ โคกแล้วก็ใส่อั่วใส่กอกเขียบหมู มันก็อาหารแบบ อันนี้ มะพร้าวข้าวอ่อนแบบ น้ำตอกน้ำตาลต่างๆ อันนี้สำหรับเด็กน้อย ที่ว่ามักเนาะ อันนี้จะเป็น บาบินเนาะ นี่นะบาบิน บาบินอันนี้นะ ก็คนก็ซื้อหลายสมควรเนาะบาบิน นี่ก็แม่น ไหม เนาะ โอ้ข้าวเคียบข้าวเคียบ เนาะข้าวเคียบ ข้าวเคียบ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเนาะ ข้าวเคียบแบบ บ้านเฮาแหละ คนลาวเฮารู้จักเบิดแหละเนาะข้าวเคียบ ข้าวเคียบ เคียบแล้วก็เป็น โรตีเนาะ ตีไหมไทยต่างๆหั่นแหละเด้อท่านผู้ชม เนาะ นี่มันผลไม้ ผลไม้ก็มีหมักมี่ เนาะ หมักมี่หมักเจียง เจียง มะมุด มะม่วงมะม่วงนี่ถือว่าหลายสมควรเนาะ อันนี้หมักสละเนาะสละนี่ถือว่า หลวงหลายเนาะอันนี้หมักทุเรียนทุเรียน นี้ ทุเรียนเด้อ ทุเรียนกำลัง ไข่เป็ดบ้านเนาะ ทุเรียนกำลังสิสุกเนาะ เขาก็ยังบ่ทันหลายกำลังสิสุก อันนี้เครื่องแห้งเนาะเครื่องทะเลแห้งต่างๆเนาะ อันนี้มีเครื่องทะเลแห้งต่างๆอันนี้ของลิ้นเด็กน้อย เนาะเครื่องลิ้นเด็กน้อย นะ นี่เครื่องลิ้นเด็กน้อยเนาะ ต่อมาจะแม่น มีอาหารฝรั่ง ครัวซองเนาะ บ่สู้บ้าบินบ้าบินนี่คนเรียนคิวซื้อ ดี เนาะ ขนมปังอันนี้นะ นี่อาหารเด็กน้อยเนาะ เขาว่าเนาะอันนี้ลูกชิ้นทอด เนาะไม้ละ10 บาท เนาะ อันนี้จะเป็นอาหาร พิซซ่าเนาะของ ฝรั่งอันนี้จะเป็นขนมหวาน เนาะ คือสกูยัดใส่ เนาะต่างๆเนาะขนมไทยกล่องละ50 บาทเนาะ เป็น บันกวนก็มี ขนม อย่างถั่ว เนาะเอาพาออกไปนอก เพื่อท่านผู้ชม เบิ่งบรรยากาศอยู่นอกนะท่านผู้ชมเด้อ บรรยากาศอยู่ข้างนอกเนาะ บรรยากาศข้างนอกเด้อได้ออกมาแล้วข้างนอก นะ ออกมา เนาะ เป็นห้างที่ว่า มันต่อข้ามหากันได้เลยเนาะ ต่อข้ามหากันได้เลย เนาะไปซื้อแม่รถไฟ BTS เนาะ ซ้ายมือแม่นแคลนเซ็นเตอร์พอยต์ เทอร์มินอล21เนาะ ไป นี่บรรยากาศ ว่าอันนี้เป็นคอนโดมิเนียม อยู่ใจกลาง กรุงเทพมหานครเนาะใจกลางกรุงเทพมหานคร แม่น ตามเส้นทางสุขุมวิทเนาะท่านผู้ชมเนาะ พูลแมนก็มีบ่ พูลแมน อันนี้เซ็นเตอร์พอยต์ข้าง เซ็นเตอร์พอยต์เทอร์มินอล21แม่นโรงแรมคือกัน เนาะ นี่ เคียงคู่ไปนั่นก็มีเฮือนประชาชน เนาะที่ว่า ยังบ่ได้ถูกเวรคืนบ่ได้ถูกซื้อขายกันก็เป็นว่าเพิ่นก็ปลุก ไปตามเฮือนเก่าๆหั้นแหละ หลังคาเพิ่นจนเอนแล้วเพิ่นก็ยัง ใช้อยู่เนาะเห็นบ่ อันนี้ล่ะเคียงคู่ไปกับอันตึกสูงๆรับฟ้าครับ เนาะ กับเฮือนของ ประชาชนที่ว่าอยู่มาแต่ใดเนาะ เอาเบิ่งไปไปทางโซมนี่แหละ แม่นทาง เนาะทางเดิน ของ ข้ามมาหา เทอร์มินอล21เดี๋ยวนี้เจ้าทางหน้านี่จะมี เนาะ BTS เห็นบ่ฮะ นี่อันนี้เป็น BTS เนาะอันนี้ถนนสุขุมวิทนี่นะ ถนนสุขุมวิทอยู่ลุ่มนี้เนาะอันนี้ BTS เนาะ BTS นี่ BTS คือทางสูง โรงแรม ยังไปยังไปโซม นี่ก็โรงแรมคือกันนี่เนาะ โรงแรมคือกันนี่นะ นี่เทอร์มินอล21นี่ ย่างไปย่างไปเด้อนี่แหละ BTS อะ บ่อนจองตั๋วโดยสารเนาะ นี่ ตั๋ว BTS เด้อผู้ชมเด้อ นี่ก็จองตั๋ว บัตรผู้โดยสารซื้ออยู่นี้เนาะ แล้วก็เขาก็เข้าไปข้างหน้านี้เนาะ เขาก็เข้าไปข้างหน้านี้ อันนี้มันย่างมาแต่ เนาะข้างหน้า นี่ อันนี้ข้าพเจ้ายืนอยู่บริเวณสถานี BTS เนาะ สถานี BTS ถ้าสิว่าอโศกบ่อย่างนี้แหละเขาเจ้าก็อโศกนี่ เด้อ BTS อโศก นี่ BTS อโศกเด้อท่านผู้ชมเด้อ เทอร์มินอล 21 มีบัตรผู้โดยสารนี่ ซื้อแบบอันตู้ก็ได้ แล้วก็ซื้อแบบอยู่นี่ก็ได้ เห็นบ่ ซื้อได้หลายแบบบัตรนะ สิพาลงมาเบิ่งสี่แยกอโศกเด้อ อันนี้เป็นสี่แยกอโศก สี่แยกอโศกเลยนะ ไปซ้ายจะเป็นถนนอโศกกมลตรีเนาะ ไปซื่อแม่นสุขุมวิท ถนนสุขุมวิทแหละ ทางหลวงหมายเลข 3 ทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 3 ก็ถือว่าในช่วงเนาะ ในช่วงอันวันสงกรานต์มื้อนี้เป็นมื้อทำอิดเนาะ แต่ว่ารถก็บ่หลาย เพราะว่าคนชาวไทยเนาะ ส่วนหลายแม่นพากันเนาะ ส่วนหลายก็พากันเดินทางออกสู่ต่างจังหวัด แล้วก็เนาะ กลับบ้านกลับช่องเนาะ กลับบ้านกลับช่อง แล้วก็จำนวนหนึ่งก็ไปเที่ยว ออกไปเที่ยวทะเลเนาะ นี่ เทอร์มินอล 21 อันนี้ถนนสุขุมวิท พาไปเบิ่งสี่แยกอโศกเนาะ นี่นะ สี่แยกอโศกท่านผู้ชม อันนี้จะไปไสข้าพเจ้ายังบ่ฮู้เนาะ บางเทื่อข้าพเจ้าก็บ่ฮู้เด้อ มาใหม่เด้ มาเรื่อยอยู่ หากบ่ได้มาถ่าย หากบ่ฮู้เด้ มาเบิ่งสี่แยกอโศก นี่ เขตวัฒนา เขตวัฒนาท่านผู้ชม นี่ละสี่แยกอโศกท่านผู้ชม มีบรรดาคอนโดมิเนียม คอนโด โรงแรม หลวงหลายภายมากอยู่นี่นะ ถนนอโศกนี่นะ นี่ คูณแมทก็อยู่นี่แหละท่านผู้ชม อันนี้ของเซ็นเตอร์พอยต์ของเทอร์มินอล 21 อันนี้เพิ่นสี่แยกสุขุมวิทเด้อท่านผู้ชมเด้อ สี่แยกสุขุมวิทอันนี้นะ ผมกำลังจอดไฟแดงเนาะ นี่เบิ่งไป เบิ่งไปท่านผู้ชม เนาะ ข้าพเจ้าก็สิได้ยุติคลิปไว้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ เนาะ ยาวหลายแล้ว ค่อยเบิ่งกันใหม่เนาะ ท่านผู้ชม